ตอนที่ สิบหก คืนฝนตก หยดน้ำตาหยดแรกที่ไหลออกมาไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกแย่ลงกว่าเดิม ความอดทนทั้งหมดขาดสะบั้นลง หยดที่สอง สาม ก็ไหลตามมาไม่ขาดสาย เวหายืนตัวสั่นอยู่ในความมืดและความอับชื้นของห้องเก็บของ เขาพยายามเม้มปากกลั้นเสียงสะอื้น แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล คำพูดสุดท้ายของธีรพัฒน์มันยิ่งตอกย้ำว่าเขาเป็นเพียงคนนอก เขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสัมผัสความทรงจำของแม่ตัวเอง เขาใช้เวลาเนิ่นนานอยู่ในนั้น จมอยู่กับความมืดและความเจ็บปวดที่ยังไม่หายไป จนกระทั่งเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกลๆ เป็นสัญญาณเตือนว่าพายุกำลังจะมา เขาจึงค่อยๆปาดน้ำตาทิ้งอย่างลวกๆ แล้วรีบลุกขึ้น แล้วเดินกลับไปยังเรือนคนใช้ เขาไม่ได้หันกลับไปมองหีบไม้ใบนั้นอีก เขารู้สึกว่าถ้าเขาหันกลับไปมองแล้ว จะต้องร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เมื่อกลับถึงห้อง เวหาก็ทิ้งตัวลงบนเตียงแข็งๆราวกับร่างไร้วิญญาณ เขานอนนิ่งๆ จ้องมองเพดานไม้เก่าๆ ปล่อยให้ความคิดและความเจ็บปวดไหลเวียนไปทั่วร่าง จนรู้สึกชาชิน เขาไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้ทานอาหารเย็นที่คนนำมาวางไว้ให้ เขาแค่ต้องการจะหายไปจากโลกใบนี้ แม้จะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ก็ยังดี และแล้ว พายุก็มาถึง สายฝนเทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว เสียงลมพัดแรงโหมกระหน่ำจนน่ากลัว จนหน้าต่างสั่นดัง แสงฟ้าแลบวาบขึ้นเป็นระยะ ส่องให้เห็นเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ไหวเอ็นไปมา เหมือนภูตผีที่กำลังเต้นรำอยู่ด้านนอก เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าที่ดังสนั่นหวั่นไหวทำให้เวหาสะดุ้งสุดตัว และในวินาทีนั้นเอง พรึบ ไฟฟ้าทั้งคฤหาสน์ก็ดับลง ทิ้งให้ทุกอย่างจมอยู่ในความมืดสนิท ความมืดและความเงียบที่เข้ามาแทนที่อย่างกระทันหันนั้น น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงพายุใดๆ มันทำให้เวหารู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยวอย่างถึงที่สุด และในความมืดนั้นเอง เขาเพิ่งจะนึกขึ้นได้ถึงบางสิ่งที่สำคัญที่สุด รูปถ่ายใบนั้น รูปของแม่กับชายที่ชื่ออาทิตย์ เขาวางมันไว้ข้างๆหีบไม้ ตอนที่กำลังจะลุกขึ้นมาลองสูด และเขาก็ลืมหยิบมันกลับมาด้วย หัวใจของเวหาหล่นวูบ เขาจะปล่อยให้หลักฐานชิ้นเดียวที่เขามีตกอยู่ในความมืดนั้นไม่ได้เด็ดขาด เขาไม่รู้ว่าธีรพัฒน์จะย้อนกลับไปที่ห้องเก็บของอีกหรือไม่ เขาต้องไปเอามันกลับมา เดี๋ยวนี้ เวหาฝืนร่างกายที่อ่อนล้าลุกขึ้นจากเตียง เขาใช้แสงจากฟ้าแลบเป็นตัวนำทาง ค่อยๆ คลำทางเดินออกจากเรือนคนใช้ แล้วรีบวิ่งฝ่าสายฝนที่หนาวเหน็บตรงไปยังตึกใหญ่ทันที ลมพายุที่พัดแรงจนแทบจะหอบร่างเขาให้ปลิวไปกับสายฝน เสื้อผ้าของเขาเปียกปอนทั้งๆที่เขาเพิ่งจะออกมาข้างนอกได้แค่ครู่เดียว แต่เขาก็ไม่สนใจ เขายังคงมุ่งหน้าไปยังห้องเก็บของต้องห้ามนั้นด้วยหัวใจที่เต้นระเรา ทั้งจากความกลัวและความหนาว เมื่อมาถึง เขาเห็นว่าประตูยังไม่ได้ถูกล็อก เขาก็ค่อยๆ แง้มประตูเข้าไปในความมืดที่น่ากลัวนั้นอีกครั้ง เขาพยายามนึกถึงตำแหน่งที่วางรูปใบนั้นไว้ แล้วค่อยๆ คลำทางไปตามผนังที่เย็นเฉียบ และแล้วปลายนิ้วมือของเขาก็สัมผัสเข้ากับแผ่นกระดาษสี่เหลี่ยมที่คุ้นเคย เขากำรูปใบนั้นไว้แน่น ราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต เขาโล่งใจที่เจอของสำคัญ ดีที่มันยังไม่หายไปไหน เขาลืมไปชั่วขณะว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในสถานที่ต้องห้าม ปัง เสียงประตูด้านหลังที่โดนลมพายุกระแทกปิดอย่างแรงทำให้เวหาสะดุ้งสุดตัว เขารีบหันกลับไปทันที ใครนะ ไม่มีเสียงตอบกลับมา มีแต่เสียงฝนและเสียงลมที่ดังอยู่ภายนอก เขารีบเดินไปที่ประตูแล้วลองบิดลูกบิด แต่มันก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามบิดมันอีกครั้ง แรงขึ้น แรงขึ้นจนมือเจ็บไปหมด แต่ก็ไม่เป็นผล ลูกบิดไม้เก่าที่ผ่านกาลเวลามานานคงจะเกิดการขัดตัวจากการกระแทกอย่างรุนแรง มันล็อกตายสนิท ใครอยู่ข้างนอก ช่วยเปิดประตูให้ผมที เวหาตะโกนเรียกพลางทุบประตูรัวๆ แต่เสียงของเขาก็ถูกกลบด้วยเสียงพายุจนหมดสิ้น เขาถูกขัง ถูกขังอยู่ในห้องเก็บของที่มืดมิดและไร้อากาศหายใจเพียงลำพัง ที่ห้องทำงานของธีรพัฒน์แสงเทียนหลายเล่มถูกจุดขึ้นให้ความสว่างแทนไฟฟ้าที่ดับลง ธีรพัฒน์นั่งจ้องมองเปลวเทียนที่สั่นไหวไปมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เขาไม่สามารถทำงานต่อได้ ไม่ใช่เพราะไฟดับ แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างที่ก่อตวนอยู่ในใจไม่หยุด คุณทีครับ เสียงของป้าแจ้มดังขึ้นที่หน้าประตู ขออนุญาตค่ะ มีอะไร เขาตอบเสียงเรียบ คือคุณเวหายังไม่ลงมาทานข้าวเลยค่ะ แล้วพอไฟดับ ดิฉันให้เด็กไปดูที่เรือนก็ไม่พบ ไม่ทราบว่าคุณทีพอจะเห็นบ้างไหมครับ ไม่เห็น เขาตอบอย่างไม่ใส่ใจ คือ คงจะหนีออกไปจากบ้านแล้วกระมัง ก็ดีจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไปสักที แต่พายุแรงขนาดนี้ เขาจะไปไหนได้ล่ะครับ นั่นมันเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของฉัน เขาพูดตัดบทอย่างเย็นชา แต่พอพระแจ้มขอตัวจากไป แล้วภาพของเวหาที่ยืนตัวสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้าอยู่ในห้องเก็บของ ก็แวบขึ้นมาในหัวของเขาอย่างห้ามไม่ได้ ภาพของความพ่ายแพ้ที่ทำให้เขารู้สึกสะใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน น่ารำคาญชะมัด เขาสบถกับตัวเอง ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วคว้าไฟฉายที่วางอยู่บนโต๊ะมาถือไว้ เขาเดินออกจากห้องทำงาน เดินฝ่าความมืดของคฤหาสน์ตรงไปยังเรือนคนใช้ เมื่อพบว่าห้องนอนของเวหาว่างเปล่าจริงๆ ลางสังหรณ์บางอย่างก็พุ่งขึ้นมาในความคิดของเขา ธีรพัฒน์หมุนตัว แล้วมุ่งหน้าไปยังห้องเก็บของต้องห้ามนั้นทันที เมื่อมาถึงเขาก็พบว่าประตูถูกปิดสนิท เขาลองบิดลูกบิด แต่มันก็ไม่ขยับเลย เวหา อยู่ในนั้นใช่ไหม เขาตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบ ธีรพัฒน์ถอยหลังไปสองสามก้าวก่อนจะใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งของเขากระแทกเข้าไปที่ประตูอย่างเต็มแรง ปัง ประตูไม้เก่าเพียงพังลงอย่างง่ายดาย แสงจากไฟฉายของเขาสาดส่องเข้าไปในความมืด และภาพที่เขาเห็น ก็ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เวหานั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้อง ตัวของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว และริมฝีปากก็ซีดเผือด เขาดูเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ ธีรพัฒน์รีบก้าวไปหาทันที นี่เธอ เป็นอะไรไป เวหาเงยหน้าขึ้นมองแสงไฟที่สาดเข้ามา ก่อนที่ดวงตาของเขาจะค่อยๆ ปรือและปิดลง และสติทั้งหมดก็ดับวูบลง เมื่อเห็นเวหากำลังจะล้มฟุบลงไปพื้น ธีรพัฒน์ก็พุ่งเข้าไปรับร่างนั้นไว้ในอ้อมแขนได้อย่างทันท่วงที ร่างของเวหาในอ้อมแขนของเขานั้นเบาและร้อนราวกับไฟ ลมหายใจของเขาแผ่วเบาและติดขัด ธีรพัฒน์มองใบหน้าที่ซีดเผือดของคนที่อยู่ในอ้อมแขนด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เกินกว่าจะอธิบาย ก่อนที่เขาจะช้อนร่างนั้นขึ้นมาอุ้มไว้ แล้วก้าวเดินออกจากห้องไปทันที ฝ่าพายุฝนกลับไปยังเรือนคนใช้อย่างเงียบๆ เขาวางร่างที่ไร้สติลงบนเตียงอย่างแผ่วเบา จัดท่าทางให้เวหานอนหลับสบายที่สุด ก่อนจะใช้ผ้าห่มผืนหนาห่มร่างกายที่หนาวสั่นนั้นไว้ เขายืนมองใบหน้าที่นอนหลับของอีกฝ่ายอยู่ครู่หนึ่ง ความรู้สึกหลายอย่างพลุ่งพล่านขึ้นมาในความคิดของเขา ทั้งความหงุดหงิด ความรำคาญ และความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่อยากจะยอมรับ ธีรพัฒน์กำลังจะหมุนตัวเดินจากไป แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อมือที่เย็นเฉียบของเวหาเอื้อมมาคว้าชายเสื้อของเขาไว้เบาๆ อย่า ไป เสียงละเมอที่แผ่วเบาดังออกมาจากริมฝีปากที่แห้งผากนั้น หัวใจของธีรพัฒน์บีบตัวอย่างรุนแรง เขาก้มลงมองใบหน้าที่หลับไหลของอีกฝ่ายอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆ แกะมือนั้นออกอย่างแผ่วเบา แล้วโน้มตัวลงไปกระซิบข้างใบหูนั้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาที่สุด น้ำเสียงที่กลบเกลื่อนความรู้สึกในใจของเขาจนหมดสิ้น อย่าคิดว่าใกล้กันแค่นี้ แล้วจะมีความหมาย ตอนที่ สิบเจ็ด สัมผัสที่ลบไม่ออก ธีรพัฒน์สะบัดมือออก ราวกับได้สัมผัสโดนของร้อน และทันทีที่พูดจบ เขายืดตัวตรง ก้าวถอยหลังออกมาจากเตียงนั้นอย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่าเขาได้สติว่าไม่ควรมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เขาไม่แม้แต่จะชายตามองคนที่นอนหลับไหลไม่ได้สติอีกต่อไป เขาหมุนตัวเดินออกจากห้องแคบๆในเรือนคนใช้อย่างเงียบๆ ทิ้งให้เสียงฝนและเสียงลมที่พัดดังอยู่ภายนอกเป็นเพื่อนของคนที่นอนป่วยอยู่เพียงลำพัง แต่ทว่า สัมผัสจากฝ่ามือที่เย็นเฉียบแต่กลับร้อนรุ่มด้วยพิษไข้ของเวหา ยังคงติดตรึงอยู่ที่ชายเสื้อของเขา การละเมอที่แม้เสียงจะแผ่วเบาแต่เขาก็ได้ยินมันชัดเจนว่า อย่าไป มันยังคงกวนใจของเขาอยู่ น่ารำคาญ เขาพึมพำกับตัวเองขณะก้าวเดินฝ่าความมืดกลับไปยังตึกใหญ่ ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดจนเขาต้องกำหมัดแน่น เขาเกลียดความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่เขาควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกที่ทำให้เขาต้องมาทำอะไรโง่ๆอย่างการพังประตูเข้าไปช่วยคนที่เขาเกลียดชังขนาดนี้ เมื่อกลับถึงห้องทำงาน ธีรพัฒน์ไม่ได้จุดเทียนเพิ่ม เขากลับเดินไปรินบรันดี้ราคาแพงใส่แก้วแล้วกระดกมันรวดเดียวจนหมด ความร้อนของแอลกอฮอล์ที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ก็ยังไม่สามารถลบเลือนความร้อนจากร่างกายของเวหาที่เขาสัมผัสเมื่อครู่ออกไปได้ เขานั่งลงบนเก้าอี้หนังตัวใหญ่ ทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างที่บัดนี้มีเพียงม่านฝนที่บดบังทุกสิ่ง ภาพของเวหาที่ขดตัวสั่นเทาด้วยความกลัวในมุมห้องมืดๆภาพของดวงตาที่ค่อยๆปิดลงอย่างอ่อนแรง และร่างกายที่อ่อนปลวกเปียกในอ้อมแขนของเขา มันฉายชัดขึ้นมาในความทรงจำราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวินาทีก่อน ความรู้สึกผิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ค่อยๆกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆเช้าวันรุ่งขึ้น เวหารู้ตัวขึ้นมาเพราะเสียงนกร้องที่ดังแว่วมาจากข้างนอก เปลือกตาของเขาหนักอึ้งจนเขาลืมตาแทบไม่ขึ้น ทุกส่วนของร่างกายปวดเมื่อยไปหมด และมันร้อนเหมือนมีไฟสุมอยู่ข้างใน เขาลองขยับตัว แต่ก็ขยับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เกิดอะไรขึ้น เขาจำได้ว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องเก็บของที่มืดและน่ากลัวมาก เขาจำความรู้สึกที่ใกล้จะขาดอากาศหายใจได้ แล้วเขามานอนอยู่บนเตียงนี้ได้ยังไง
ความคิดสุดท้ายที่เลือนราง คือแสงไฟที่สาดเข้ามา และเงาของใครสักคนที่พังประตูเข้ามา เขาค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างทุลักทุเล เขากวาดตามองไปรอบๆห้องที่คุ้นเคย ก่อนจะรู้สึกถึงบางอย่างที่อยู่ในมือด้านขวาของเขา เมื่อคลี่มือออก เขาก็เห็นรูปถ่ายใบเก่าที่เปียกชื้นแต่ยังคงสภาพเดิมอยู่ รูปของแม่กับอาทิตย์ เขายังมีมันอยู่ เขารู้สึกโล่งใจ แต่มันก็มาพร้อมกับความสับสน เขาพยายามคิดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เรียบเรียงความคิดใดๆ ประตูห้องก็ถูกเปิดเข้ามา เป็นป้าแจ่มที่ถือถาดอาหารเข้ามาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล คุณเวหา ตื่นแล้วเหรอคะ ป้าแจ่มรีบวางถาดลงแล้วรีบเดินเข้ามาแตะหน้าผากของเขาทันที ตัวยังร้อนจีอยู่เลย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ทำไมไปนอนหมดสติอยู่ในห้องเก็บของได้ เวหาได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ เขาไม่มีแรงที่จะตอบคำถามนั้น ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ทานข้าวต้มร้อนแล้วทานยาก่อนนะคะ ป้าไปตามหมอวิทย์ให้แล้วค่ะ อีกเดี๋ยวก็คงจะมาถึง ตามหมอ เวหาทวนคำด้วยเสียงที่แหบพร่า ไม่ต้องหรอกครับ ผมต้องค่ะ ป้าแจ่มพูดเสียงแข็ง เรื่องนี้ป้าจัดการเอง คุณทีอนุญาตแล้วค่ะคำว่า คุณทีทำให้เวชาชะงักมองทันที หรือว่าคนที่ช่วยเขาเมื่อคืน จะเป็นธีรพัฒน์แต่ทำไม คนที่เกลียดเขาเข้าไส้ จะมาช่วยเขาทำไม หมอวิทย์มาถึงหลังจากนั้นไม่นาน เขาตรวจร่างกายของเวหาอย่างละเอียด ก่อนจะฉีดยาลดไข้ให้หนึ่งเข็ม คุณโชคดีมากนะ ที่ออกมาจากห้องนั้นได้ทัน หมอวิทย์พูดขณะเก็บอุปกรณ์ไปด้วย อยู่ในที่อับๆ อากาศไม่ถ่ายเทนานๆแบบนั้นอันตรายมาก โดยเฉพาะคนที่มีไข้อยู่แล้ว นี่ถ้าช้ากว่านี้อาจจะช็อกไปแล้วก็ได้ เวหาได้แต่นิ่งเงียบ คำพูดของหมอวิทย์ยิ่งทำให้เขารู้ว่าคนที่ช่วยเขาเมื่อคืนคือธีรพัฒน์จริงๆ หลังจากจัดยาให้เสร็จ หมอวิทย์ก็ขอตัวไปพบธีรพัฒน์ที่ห้องทำงานเพื่อแจ้งอาการ คนไข้เป็นไข้หวัดใหญ่ ประกอบกับร่างกายอ่อนเพลียมาก จากการพักผ่อนไม่เพียงพอและขาดสารอาหาร แถมยังไปติดอยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทอีก อาการเลยยิ่งทรุดหนัก หมอวิทย์รายงานตามตรง ผมฉีดยาให้แล้ว อีกสองสามวันก็น่าจะดีขึ้น แต่ช่วงนี้ต้องให้เขาพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ ธีรพัฒน์ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เพียงแค่พยักหน้ารับรู้ ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดออกมาทางสีหน้า หมอวิทย์มองใบหน้าเรียบเฉงยนั้นและถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดต่อ คุณทีครับ ผมอาจจะพูดเกินหน้าที่ไปหน่อย แต่สภาพความเป็นอยู่ในเรือนคนใช้มันไม่เหมาะกับคนป่วยเลยนะครับ ทั้งความสะอาดและความชื้น แล้วจะให้ฉันทำยังไง ธีรพัฒน์สวนกลับด้วยเสียงที่ไม่ค่อยพอใจนัก จะให้ฉันอุ้มเขามานอนบนเตียงของฉันด้วยไง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หมอวิทย์รีบพูด แค่คิดว่าถ้าจะกรุณา หน้าที่ของหมอคือรักษาคนไข้ ไม่ใช่มาสั่งสอนเจ้าของบ้าน ธีรพัฒน์รีบพูดตัดบท ดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองหมอวิทย์อย่างไม่พอใจ แล้วถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญกลับไปได้ ค่ารักษาพยาบาลฉันจะให้คนจัดการให้ หมอวิทย์รู้ดีว่าพูดอะไรไปมากกว่านี้ก็คงไม่มีประโยชน์ เขาจึงได้แต่โค้งศีรษะให้เล็กน้อย แล้วขอตัวลาไป แต่ก่อนจะพ้นประตู เขาก็ได้ยินธีรพัฒน์ดังตามหลังมา แล้วก็อย่าให้เรื่องนี้ไปเข้าหูคุณแม่เป็นอันขาด คำสั่งนั้นชัดเจน เขาไม่ต้องการให้เรื่องที่เขาช่วยเหลือเวหา กลายเป็นเรื่องที่จะทำให้ตัวเองดูใจอ่อนในสายตาของใคร ตลอดทั้งวันธีรพัฒน์ไม่มีสมาธิที่จะจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าได้เลย เขานั่งอยู่ในห้องทำงาน พยายามอ่านเอกสารกองโต แต่ตัวอักษรกลับพร่าเลือน ในหัวของเขามีแต่ภาพของเหตุการณ์เมื่อคืนวานวนเวียนอยู่ไม่หยุด เขายกมือขวาของตัวเองขึ้นมาดู มือข้างที่ช้อนร่างของเวหาขึ้นมา เขาสะบัดมือนั้นราวกับว่ามันเปื้อนสิ่งสกปรก แต่ความร้อนจากร่างกายนั้นยังคงติดตรึงไม่จางหายไป